เวลาในการศึกษามิติทางประวัติศาสตร์ในการสร้างอธิบายการตั้งถิ่นฐานของผู้คนเนี่ยถ้าเรามีเอกสารทางประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็ง่ายอย่างหนึ่งแล้วนะครับช่วยอธิบายบริบทแวดล้อมเพราะมันขยายความแต่ถ้ามันไม่มีเลยล่ะมันเป็นเรื่องเล่าท่านเล่าว่าเคยมีคนเชียงใหม่หรือไอ้คน โยเดียมาอยู่ตรงเนี้ยแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นบอกว่าเป็นความทรงจำแต่มันถูก confirm ด้วยประจักษ์หลักฐานที่เป็นพยานวัตถุ นะครับก็คือรูปแบบทางสถาปัตยกรรมครับเป็นตัวเป็นตัวยืนยันว่าเรื่องเล่านั้นอ่ะมีมูล นะครับมีมูลความจริง เราพบน้อยมากครับอาคารที่ทำแบบเนี้ยเนี่ยมันเหมือนวิหารหรืออุโบสถ แบบอยุธยาหรือล้านนาก็ตามนะแต่ว่าไม่ใช่เป็น character ของพื้นที่เนี้ยนะครับอันนี้เราจะเห็นว่านะครับสร้างเป็นอาคารอันนี้ก็มีการก่อคลองลากนะครับแล้วก็ปูไม้กระดานในอดีตนะครับปูไม้กระดานยังไง <laughs> ปูไม้กระดาน แล้วก็มีเสาร่วมในอันนี้ถ้าเรามาจินตนาการถึงอย่างเช่นวัดกุดีดาววัดพระศรีสันเพชรที่อยุธยาก็จะเห็นว่ามีเสาเนี่ย รับโครงสร้างหลังคาจั่ว อยู่แล้วครับก็เป็นมุมที่เชื่อมตรงไปถึงตัวพระประธานที่อยู่ด้านหลัง สถาปัตยกรรมเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์นะครับของหรือว่าเราเรียกว่าเป็นผลผลิตทางสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นผลผลิตทางวัฒนธรรมนะครับของมนุษย์นะครับสถาปัตยกรรมเนี่ยทำหน้าที่ตั้งแต่ฟังก์ชันดีกว่านะครับหน้าที่ของการใช้สอยอย่างเช่นอาคารบ้านเรือนทั่วไปเมื่อมีสังคมมีความซับซ้อนนะครับต้องการแสดงสภาพที่สูงส่งมากขึ้นสถาปัตยกรรมก็ยังมาทำหน้าที่แทนสัญลักษณ์บางอย่างขึ้นมาด้วยนะครับในขณะเดียวกันอย่างเช่นอาคารปราสาทราชวังวัดวาอารามนะครับสถาปัตยกรรมไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่ประดิษฐานพุทธรูปทำหน้าที่ให้คนเข้าไปใช้สอยอย่างเดียวแต่สถาปัตยกรรมเนี่ยแสดงถึงสัญลักษณ์ของความคิดคติความเชื่ออำนาจทั้งหมดอยู่ในงานสถาปัตยกรรม